กราบสวัสดีทักทายกันยามสายๆของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ สิ้นเดือนพี่น้อง งานหมดได้หยุด อยากไปรีแลกซ์หลังจากลุยงานมาช่วงปลายเดือน ระยะใหญ่ๆ ก็เลยอยากไปรีแลกซ์ ผูกเบ็ดใหม่ ประมาณเมตรกว่านี่แหละครับ ประมาณเมตร 20 ว่าจะไปลองใส่เหยื่อเพื่อได้ปลาค่อใหญ่มาแกงใส่หน่อไม้ดองให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับเหยื่อมื้อนี้ ทีแรกไปหาเหยื่อจิ้งหรีด เขามาขายยามแลง ก็เลยซื้อนำร้านตกปลาเจ้านี้ เป็นไส้เดือนถุงละ 20 บาท ลงทุน 3 ถุง 60 บาท มื้อนี้จะลองลุ้นเบิ่งครับว่าเหยื่อไส้เดือนสิทำงานหรือบ่ทำงาน สำหรับการใส่เบ็ดของนัทนี่ ไปลุ้นกันเลย ครับผม เฮาก็มาได้ถึงหมายของเฮาแล้วนะครับเนาะ สำหรับพื้นที่โดยรอบก็สิเป็นไฮ่นาล่ะ สิมีคลอง คลองป่าบัวนี่แหละครับ ข้อยว่าสิเสียบไปนำคลองป่าบัวเด้อ เพราะว่าข้อยว่าปลาค่อใหญ่น่าจะอยู่ตามคลองป่าบัวครับ แต่ว่าใส่นำไฮ่นาคือบ้านเฮานี่ คงจะบ่มีสิทธิ์ เพราะว่ามันเป็นนาปัง ปลาบ่ใหญ่นี่ หวังอ่านกินคลองป่าบัวนี่แหละครับเนาะ เพื่อเจอช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่นี่เป็นตาเลยพี่น้อง สิไล่ปักไปนำจั่งซี้แหละครับเนาะ ประมาณ 30 หลัง ยาวฮอดพุ้นเลย เอาเส้นเดียวไปเลย คิดว่าน่าจะโดนนะครับ แต่ผู้ลางคนเขาก็บอกว่า เฮ้ย หน้าหนาว น้ำมันเย็น ปลาบ่กินเบ็ด ลองทดสอบทฤษฎีนี้ว่ามันสิจริงหรือบ่จริง ไปลุยกับนัทเลยครับ เอามา พี่น้อง มาเบิ่งการเกี่ยวเหยื่อของเบ็ด ยักไว้โดนแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ออกล่าจักเทื่อ ยากแต่นำการนำงาน ข้อยก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่เด้อครับ บ่แม่นว่าอยู่บ้านซื่อๆ นี่ครับเบ็ด ยักใหม่ ผู้ลางคนก็หลังค่อม แต่ว่านี่ความยาวก็เมตร 20 เพราะว่าคลองพวกนี้ตมมันหลาย เวลาเขาปัก มันอาจจะขึ้นเกือบครึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยๆ เขาก็ต้องปักให้แน่นๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ก่อนนะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็บ่ได้ยากได้ซ่าเลยพี่น้อง ไส้เดือน ลักษณะการเกี่ยว ใส่เลย เกี่ยวยาก เดี๋ยว มืน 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 ใส่ไปก่อนปื๊ดหนึ่ง ตอนนี้ค่อยเกี่ยวเอา โตละคำเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวใส่อยู่บ้านข่อยสองตัว ประหยัดแต่นี่บ่ต้องครับ ใส่ไปเลย เพื่อให้มันได้กินข้าว ถ้าปลาหมอบ่มาเล่นเดี๋ยวเบิดก่อนนะ ข่อยว่ามีสิทธิ์ แต่ว่าถ้าปลาหมอหยังมา มันก็ส่ำไรปลาใหญ่นำ ออกมานี่ เดี๋ยวไปปักกันเลย นี่แหละครับนี่ หม่องนี่ หม่องป่าบัวจั่งซี้นี่ นี่ น้ำใสจริงๆ ปล่อยลงไปเลย เห็นบ่ครับ ระดับคันข่อยยาวเลย ไปฮอดพู้นฮอดพี้ แต่ว่าเสียบลงไปอีหลีนี่ เหลือน้อยเดียวเลยพี่น้อง อึ๊บ ข่อยถิ่มเหยื่อ <coughs> เหยื่อไว้จากพื้นน้ำประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับเนาะ แต่ผู้ลางคนก็ใส่ติดหน้าดินไปเลยเขาว่า แต่ว่าข่อยถิ่มประมาณหนึ่ง เพราะว่าข่อยปล่อยหางไส้เดือนไว้ ให้มันดิ้น พอมันดิ้นปลาสิมาชาร์จ ถ้าปล่อยหน้าดินก็คือว่าพวกปลาดุกพวกนั้นมันมาดมกลิ่นกินตามหน้าดิน อันนี้ปล่อยลอยให้ปลาน้อยมาตอมก่อนจักหน่อย แต่ปลาใหญ่เห็นปลาน้อยมาตอม มันก็สิเข้ามาเองนะครับเนาะ โดยอัตโนมัติผมว่ามันน่าจะเวิร์กนะครับเนาะ อ่ะ เอาสิ เว้าหลายใจห่าง ข่อยขอเวลาใส่เบ็ดก่อนนะครับ พี่น้อง ในขณะที่ผมใส่เบ็ดแล้วเนาะ ผมเดินกลับมา นี่ พี่น้อง ถืกบ่พี่น้อง ถืกบ่ ยึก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  นี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยว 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 เอาโฟมไปเบิ่งกันจ่อๆ แล้วว่าถืกบ่ ถืกบ่ถืกพี่น้อง ถืกกระมานแล้ววะ โอ้ย ปลาเข็งพี่น้อง ข่อยว่าเป็นปลาค่อคักๆ ปลาเข็งมาเล่นก่อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาก่อนหมู่เลย อ่ะ ขออนุญาตปลดเด้อครับเด้อ หนึ่งแต้ม ใส่เบ็ดแล้วพอดี ย่างวนกลับมาครับผม เจอสิ่งมีชีวิตพี่น้อง ขุยหนูบ่นี่ใหม่ๆนี่ ใหม่ๆอยู่ในเมื่อคืนนี่ มันถืกแดดซื่อๆนี่ น่าจะเป็นตัวบ่ใหญ่นะครับนี่ แม่นหนูท้องขาวบ่ ขุยขึ้นหน่อยแท้ บ่เอา บ่เอา ต้องฟุกอย่างเดียวมันถึงกินแซ่บเนาะ หนูท้องขาว หนูท้องขาว เอาเหี่ยวเอาใส่กลับลงมาใส่ก็ว่าถืกแท้แล้วนี่ เพราะว่ามันใหม่ๆ มันห้อยขวดแม่พี่น้องเอ้ย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ทิวทัศน์ท้องไร่ปลายนา ยามบ่ายๆ พี่น้อง สำหรับบรรยากาศ น่าจะเป็นบ่ายโมง ผมมาประมาณเที่ยงวัน ไปแล้วประมาณบ่ายโมง ว่าสิกลับไปอยู่บ้านกัน ยามบ่ายๆ แลงๆ ค่อยมาเก็บกู้อีกเทื่อหนึ่ง แต่จะกู้แล้วก็มื้ออื่นมีงานนะครับเนาะ นี่เป็นการลองเทสตามทฤษฎี ว่าใส่เบ็ดยามเว็นหรือในช่วงหน้าหนาว เขาบอกน้ำมันเย็นปลาบ่กินเบ็ด มันอีหลีบ่ นี่ก็ลองเทสเบิ่งให้เบิ่งแล้วครับว่ามันได้บ่ได้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นผลลัพธ์กันอีกเทื่อนึงเนาะว่าทฤษฎีนี้มันเป็นจริงบ่ เกี่ยวกับการใส่เบ็ดยามมื้อเว็น อ่ะ เดี๋ยวขอกลับไปบ้านกันพี่น้อง กลับไปประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงเข้ามา พอดีมีธุระอยู่ทางบ้านจักหน่อย ยามมื้อแลงค่อยว่ากันครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นจั่งใด สำหรับนี่นัดกับเมือก่อน ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องครับ มื้อใหม่ของอีกมื้อหนึ่งสำหรับคลิปการยามเบ็ดของนัดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยอะไรอีหลีหลายๆ สำหรับการยามเบ็ดมาให้เบิ่ง เพราะว่าหยังว่าที่ยังมื้อวานที่ข่อยใส่ไว้เนาะ มาประมาณช่วงนี้ละบ่ายโมง นี่น่าจะครบ 24 ชั่วโมงแล้ว บาดที่นี่ยามมื้อแลงเกิดมีงาน งานเขา เขาให้ไปขนเหล็ก เลยกลับมาดึก ก็เลยบ่ได้ยามอีกพี่น้องเอ้ย พอมามื้อเช้างานเข้าแต่เช้าอีก มีงานไปส่งไก่ กลับมาจั่งได้มายามนี่แหละครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ สำหรับคลิปการใส่เบ็ดของนัดก็ได้รู้วิธีการใส่ ทำเลหม่องหลังบ้านนัดเป็นจั่งใด ความเป็นอยู่เป็นจั่งใด วิถีชีวิตเป็นจั่งใด ก็เอาแค่นั้นครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาเก็บกู้เบ็ดแหละครับ ผมว่า มันเหลือ มันก็เหลือหน่อยอะ บอกง่ายๆ ถ้าติดก็ถือว่าโชคดีไป ให้พี่น้องได้เห็นว่า เออ มันก็ยังมีติดมีกินอยู่เว้ย มันบ่หลุดเว้ย แต่ข่อยว่าบ่น่าเหลือเนาะ แต่สรุปแล้วน่าจะได้ประมาณ แต่ตัวมื้อวานนี่ก็ที่ว่าออกคลิปไปให้เบิ่งนั่นได้ปลาหมอตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นปลาค่อใหญ่ตั้งล่าบ่ได้ ติดภารกิจดีๆ อ่ะ ขอเวลาเก็บกู้เบ็ดก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง ค่อยๆมาสรุปกัน หรือถ้ามีช็อตเด็ดๆ เดี๋ยวนัทจะสิรีวิวให้เบิ่งอีกเนาะ แต่ว่าผมว่าโอกาสน้อยซะเหลือเกิน บ่เป็นหยังครับเนาะ ไปกู้เบ็ดกัน พี่น้อง หัวสักแกแดลงไปพุ้น พี่น้องเห็นบ่นี่ ตั้งแต่ไปขึ้น โอ้ ติดอยู่ข้างล่างพุ้นพี่น้อง อื้อหือ อุ้ย ตาย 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 โอ้ เสียดาย หลุดพี่น้อง ขามาเมื่อคืนนี่น่าจะได้วะ หัวจนสักลงไปเนาะ โอ้ย ตาย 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 พลาด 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 เสียดาย เสียดาย อ่ะ บ่เป็นหยังครับ เฮาพลาดเอง โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง บ่ายโมง เหงื่ออาบเหงื่อย่อย สรุปแล้ว บ่มีตกค้าง บ่มีติด คิดว่ามันสิติด บ่ติดครับ ผิดพลาดจากการที่พวกข้อยเองติดธุระเรื่องงานเนาะ เมื่อวานก็เลยบ่ได้มายาม ก็เลยมื้อนี้ได้มาเก็บกู้ประมาณนั้น การทดสอบทฤษฎีของเฮาที่ว่า หน้าหนาวน้ำมันเย็น น้ำมันเปลี่ยน ปลาบ่กินเบ็ด หรือว่าใส่เบ็ดยามเว็นปลาบ่กิน ก็ยังพิสูจน์บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ คลิปนี้อาจจะตะกุกตะกักไปแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ซ่างมัน คลิปหน้าเดี๋ยวจะออกคลิปให้จัดเต็มให้เบิ่งการล่าไอช่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม สำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้นัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ